สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่ 21 มิถุนายนนะครับ ก็มาพบกันยามเช้า ที่ โคกหนองนาโมเดล ของเสี่ยเษมรถขุดหรือว่า ของผมเองนะครับที่ ได้ ลงมือทำนะครับ ผ่านมา 2 ปีนี้นะครับ เข้า 2 ปีนี้นะครับ เดิมทีก็ นะครับจะเป็น ลักษณะทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะทุ่งนาแบบนี้เลย ก็เป็นแดน ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละครับ ก็ นะครับเป็นนามรดก ของ คุณพ่อนะครับ ก็คุณพ่อก็ แบ่งให้ทำนะครับ ให้ผมนะครับ ผมก็เลย นะครับ มา คิดเปลี่ยนแปลงนะครับ ความคิดใหม่นะครับ จากการทำนาอย่างเดียวนะครับ ก็มาทำเป็นเกษตรผสมผสานในการปลูกอะไรต่างๆนะครับ อย่างเช่นกล้วยนะครับ แล้วก็ ผลไม้นะครับ ไม้ป่าไม้อะไรรวมด้วยนะครับ ก็ เปลี่ยนแปลงเห็นว่าการทำนาอย่างเดียวนั้น นะครับ ก็จะรอแต่ ฟ้าฝนนะครับ ปีละครั้งบางปีก็นะครับ ฝนแล้ง ผลผลิตก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ ก็เลยนะครับมาปรับเปลี่ยน จากเดิมนะครับ ก็มาเป็นสภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็ ช่วงนี้นะครับ รายได้จากสวนก็มีกล้วยนะครับ กล้วยก็จะ ขายได้ เดือนละ2 ครั้งนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นลานอเนกประสงค์อยู่หรือว่าจุด เป็นโคกที่เรา ไว้สร้าง กระท่อมหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับ7 ไร่โดยรวม นะครับ ก็แบ่ง ทำเป็น นาด้วยนะครับ นาก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ แต่ปีนี้นะครับรู้สึกว่า ยังไม่ได้ไถเลยนะครับ <laughs> เพราะว่ามัวแต่อยู่แต่หน้างาน ขุดโคกหนองนานะครับ ให้ FC หรือว่าลูกค้านะครับ ก็เลย ไม่ได้กลับมาจากจัดการของเจ้าของเลยนะครับ นี่ส่วนที่นาแบ่งไว้ประมาณ1 ไร่นะครับ ก็แบ่งเป็น3ส่วนนะครับมีโคกมีหนองมีนานะครับ ก็ การจัดการบริหารน้ำนะครับก็มีการขุดคลองคันล้อมล้อมรอบ นะครับ พื้นที่ตรงนี้อาจจะลุ่มต่ำนิดหน่อยนะครับ อาจจะลุ่มต่ำนิดหน่อยปีที่แล้วนะครับน้ำท่วมหมดเลย ทำให้ต้นมะพร้าวที่เราปลูกไว้นะครับตายหลายต้นเลยทีเดียวนะครับแถวนี้ หลายต้นเลยก็เสียดายอยู่นะครับต้องมาแก้ไขอีกเพราะว่านะครับความสูงของดินนั้นไม่พอ นะครับ นี่เลยครับคือที่ เราต้อง ก่อนขุดนะครับเราต้องไปดูพื้นที่นะครับพื้นที่จริงนะครับ นี้ผมก็เอาข้อมูลมานำเสนอให้ทุกคนทุกท่านนะครับหรือว่า FC นะครับ ท่านที่กำลังจะขุดนะครับต้องดูพื้นที่ระดับน้ำของตัวเองนะครับว่า เวลาน้ำท่วมขึ้นมานะ น้ำจะขึ้นสูงไหมหรืออะไรยังไงนะครับเจ้าของพื้นที่สามารถที่จะรู้ได้เองนะครับ ไม่ต้องให้ ส่งพื้นที่ไปให้คนที่ออกแบบโดยที่ไม่ได้ลงมาดูนะครับเรา จะนะครับเสียเวลาในการ มาปรับปรุงนะครับ ผมก็เอาจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับไปแก้ไขนะครับการขุดให้ ลูกค้านั่นเองนะครับ เพราะว่าผมได้ประสบการณ์จากจุดตรงนี้พื้นที่ของผม นะครับ ในการปรับปรุงในการออกแบบนะครับ พื้นที่ต้องดู พื้นที่จริงนะครับ ถ้าเราดูพื้นที่จาก การ ถ่ายทางอากาศนะครับส่ง มาให้ผมก็ดูไม่ออกว่า พื้นที่เป็นที่ลุ่มที่ต่ำหรือว่าที่สูงยังไงนะครับการออกแบบก็ ไม่ได้ตามเป้าหมายของพื้นที่นั่นเองนะครับนี่แหละ เราก็ ควรจะดูพื้นที่จริงนะครับให้รู้ว่านะครับพื้นที่เป็นยังไงนั่นเองนะครับ นี่นะครับส่วนพื้นที่นาของผม ก็จะทำการปรับปรุงใหม่นะครับ นา นะครับปีที่แล้ว ได้ 5-6 กระสอบ <laughs> 6 กระสอบปุ๋ยนะครับเพราะว่าน้ำมันท่วมนะครับน้ำท่วมน้ำมาจาก ฝั่ง ด้านนี้นะครับ เป็นช่อง ทางน้ำไหลนะครับผ่านนาผมนะครับก็เลยแก้ไข อาจจะยากนะครับเดี๋ยวจะหาวิธีนะครับ แก้ไขนะครับ เลี่ยงน้ำนะครับ ออกข้างนะครับต้องการปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับ นี่นะครับช่องน้ำที่ไปที่คลองด้านโน้นนะครับแต่มันมาอยู่ตรงกลาง ช่วงที่ นาของเรานะครับมันก็เลยทำให้แบบ เหมือนกับมีการแยกสองส่วนนะครับ เดี๋ยวจะเบี่ยงน้ำให้ไปวิ่งด้านข้างนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นช่องทางนะครับมาจากข้างบนนะครับน้ำก็จะมา เป็นศูนย์รวมศูนย์จุด <laughs> กลางอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ น้ำนะครับระบายไม่ทันก็เลยท่วมนะครับ ถ้าปีไหนฝนที่ตกมา มีพายุเข้าหรือตกติดต่อกันก็จะท่วมทุกปีนะครับ นี่นะครับให้ท่านผู้ชมได้มาชมอีกแล้วนะครับที่สวนของเรานะครับ การ ทำเกษตรผสมผสานก็นะครับเอาจากประสบการณ์ของตัวเองผม ว่า การันตีว่าดีกว่าการทำนาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผลผลิตนั้น เราได้เก็บเกี่ยวตลอดนะครับไม่ต้องรอการเก็บเกี่ยวอย่างเช่น ทำนาอย่างเดียวนะครับปีละครั้งนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแล้วก็พิจารณาคิดดูนะครับว่า เป็นจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าพูดแค่เป็นการทำโคกหนองนานี้เป็นกระแสหรือเปล่า นะครับผมว่าไม่ใช่นะครับการที่ได้ลงมือทำแล้วมันไม่ใช่กระแสนะครับมันเป็น ความเป็นจริงที่ ทำให้การดำรงชีวิตนะครับยั่งยืนนะครับผมว่านะครับเพราะว่า ปลูกครั้งเดียวนะครับเราก็ได้เก็บเกี่ยวตลอดไปนะครับไม่ว่าจะเป็น กล้วยมะพร้าวนะครับกว่าที่ จะ ต้นกล้วยหรือต้นมะพร้าวนะครับ อายุมากๆนะครับก็จะได้หลายปีนะครับเราไม่ต้องปลูกแล้วปลูกอีกนะครับ อย่างเช่นนะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ โซนนี้นะครับก็จะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับหลายร้อยต้นอยู่นะครับก็มีตายบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่า น้ำท่วมปีที่แล้วนะครับ ผมรอการปรับปรุงอยู่นะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังสวยนะครับสวยมาก ต้นมะพร้าวนะครับนี่ ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับท่วม ผมเองก็ไม่ได้มาอยู่นะครับไม่ได้สูบน้ำออกถ้าสูบน้ำออกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ช่วงนั้นนะครับแต่ว่าอยู่หน้างานขุด โคกหนองนาก็เลยไม่ได้มา ดูแลเลย ทำให้มะพร้าว ตายไปหลายต้นเลยทีเดียว รู้สึกเสียดายครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่แหละคือประสบการณ์ของเรา นะครับทำให้ เรานั้น ได้มีประสบการณ์นะครับในการขุดและในการออกแบบให้ FC นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ได้ปรับปรุงและพัฒนา นะครับ ได้รู้ว่าพื้นที่ การขุดนะครับควรจะขุดแบบไหนอะไรยังไงนะครับคำนวณดิน นะครับ ต้องมีประสบการณ์ ร่วมด้วยนะครับไม่ใช่แค่การขุดนะครับ ไม่ใช่แค่การ ขุดตามแบบหรือขุด บางทีคนที่ออกแบบมานั้นไม่เข้าใจตามสภาพพื้นที่นะครับก็ อันนี้ต้องเอาประสบการณ์ ร่วมด้วยนะครับกับการออกแบบ ไม่ใช่ คำนวณดินขึ้นมาแล้วดินไม่พอนะครับอันนี้ ส่วนตรงนี้นะครับผมเอาประสบการณ์จากของตัวเองมาพูด นะครับ ไม่ได้ อ้างอิงถึงใครนะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะรกไปหน่อยนะครับแต่ก็ ดีครับถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นี่ ปลูกครั้งเดียวโอ้โห กล้วยนี่ ออก นี่ตลอดเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมนี่ ออกมาตลอดนะครับ กล้วยก็ได้ตัดขายตลอดนะครับ ไม่ต้องรอรายได้จากการ ทำนาหรือทำข้าวอย่างเดียวนะครับ ก็เอาข้อคิดนะครับ ให้ ได้มีข้อคิดร่วมกันนะครับ มองโลกในแง่บวกนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับที่สวนนะครับสามารถที่จะปลูกได้ ไม่ว่าจะ ไม้ผล ไม้ประดับนะครับหรือว่าจะ ทำเป็น เกษตรเชิงท่องเที่ยวก็ได้นะครับ อยู่ในจุดตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ ขาย ทำเป็นร้านอาหารทำเป็นอะไรก็ได้นะครับ ส่วนมากคนก็จะ อยากมาพักผ่อน แบบ บรรยากาศสบายๆนะครับ ได้ดูธรรมชาติได้ดูอะไรนะครับ ก็เอาผลผลิตจากที่สวนของเรานะครับ ไปแปรรูป นะครับ อย่างเช่น ปลานะครับ ในบ่อในสระของเราก็มีนะครับ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ถึงแม้นะครับการเก็บเกี่ยว อาจจะไม่ได้เท่า การขาย ข้าวแต่ละปีนะครับ แต่ว่าอาจจะถ้าเราจะรวม รายได้ ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ไปรวมเป็น1ปีนะครับ อาจจะได้กว่าเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าการขายข้าวในจุดพื้นที่ของเรา สมมุติว่า7ไร่นะครับ ขายข้าวได้เท่าไหร่นะครับ แต่นี่เป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ แต่ได้เก็บเกี่ยวตลอดนะครับ คือครั้ง2ครั้ง3เราก็ ไม่ได้ลงทุนแล้วนะครับ แต่ถ้าการทำนานะครับ เราต้องลงทุนทุกปีนะครับ เพราะอย่างกล้วยนะครับ ไม่ใช่ขายได้แค่ผลกล้วยนะครับหน่อกล้วยเราก็ขายได้นะครับ อันนี้คือเรามา ให้ข้อคิดนะครับ หลายๆด้านหลายๆมุมนะครับ ที่ บางคนบางท่านนะครับ ที่ยัง ไม่กล้าตัดสินใจกลัวจะเสียพื้นที่ นะครับ ผมว่าไม่เสียแน่นอนนะครับ พื้นที่ยังอยู่ ในที่ของเราเหมือนเดิมนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ดูนะครับ พืชต่างๆนะครับ ก็ จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับ <laughs> ผมว่านะครับ ดี 100% นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนทุกท่านที่ ติดตามชมผลงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับ แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านศาลาตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ หรือ นะครับปักหมุดมาที่ไร่ทรัพย์สมสุขนะครับ โคกหนองนาโมเดล นะครับ ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับว่า เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็มาดูกับตาตัวเองนะครับ ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ